คือ ผลมันจะออกมาบ่ายนะครับ อ่า ทีนี้เด็กก็คือที่ ที่จะกักตัวโรงเรียนอะเนาะมีคนทำกับข้าวไหมครับ อ่า ถ้าเกิดมีคนทำกับข้าวคือสามารถไปรอฟังผลอยู่นู่นได้ ก็คือตรวจเสร็จก็คือพานักเรียนกลับได้ไปกินข้าวอยู่นู่น แต่ว่าถ้าเกิดว่า อ่า ผลเป็นบวกเนาะผลเป็นบวกก็ ให้มีคนมา
สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะโรงเรียนที่นักเรียนที่ติดก็คือมีแค่คนเดียวค่ะคุณครูผลผล พี ซี อาร์ ไม่มีค่ะครูและบุคลากรที่มาตรวจเมื่อวานนะคะจำนวนสิบเก้าคนครูและนักเรียนนะคะแล้วก็ผล พี ซี อาร์ ไม่มีค่ะไม่มีติดเชื้อนะคะตอนนี้ นักเรียนเจ็ดสิบคนและคุณครูอีก แปดคนค่ะมาตรวจ ATK แล้วก็ พี ซี อาร์ จะยืนยันในวันพรุ่งนี้ค่ะเหตุการณ์ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะนักเรียนกักตัวที่โรงเรียนก็มีผู้สนับสนุนอาหารจากหลายหน่วยงานค่ะทั้งชุมชนทั้งหน่วยงานจากโรงเรียนต่างๆในเครือข่ายที่ให้ความช่วยเหลือยังไงก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้สถานการณ์การฉีดวัคซีนของนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับที่โรงเรียน
เอ่อของนักเรียนของเรานักเรียน ที่อายุสิบสองปีขึ้นไปนะคะได้รับวัคซีนทุกคนหนึ่งเข็มนะคะคณะครูบุคลากรฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาสองเข็มทุกคนค่ะ ค่ะ ส่วนนักเรียนชั้นอื่นๆที่ยังไม่ไม่ถึงอายุที่รับวัคซีนได้ก็ยังไม่ได้รับค่ะ
อืมก็มีมาตรการป้องกัน
มีค่ะคือเด็กเด็กคนที่เป็นเนี่ยค่ะเขาเหมือนกับอาจจะมีไข้อ่อนๆแต่ว่ามันมันไม่ขึ้นขีด สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะแล้วเขาไม่ได้ไม่ได้แจ้งโรงเรียนเนาะมันก็เลยทำเป็นผลว่าเอ่อทำไมเด็กถึงมาโรงเรียนค่ะเพราะว่าเด็กและผู้ปกครองไม่ได้แจ้งไทม์ไลน์ค่ะแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็หามาตรการค่ะก็โรงเรียนก็
อืม
เอ่อพยายามที่จะปฏิบัติตามมาตรการระเบียบ ของการเปิดเรียนทุกขั้นตอนนะคะก็พยายามเฝ้าระวังแต่ในเมื่อเกิดเหตุแล้วก็มีแผนเผชิญหน้าแผนเผชิญเหตุเกิดขึ้นค่ะแล้วก็จัดเตรียมที่พักนักเรียนเรียบร้อยผ่านมาหนึ่งคืนนักเรียนก็สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะ ก็ต้องดูกันต่อไป